รองเท้าคู่ใหม่ที่แพงที่สุดในชีวิตของแบรนด์ ขอบคุณนะครับที่รัก เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับผม นี่ แพงที่สุดในชีวิตฮะ คู่แรก ขอบคุณที่รักนะครับผม สงกรานต์นี้พร้อมไปเหนือแล้วนะครับคุณหลาน พี่สะใภ้ซื้อรองเท้าให้ล่วงหน้าเตรียมไปเหนือแล้วนะครับผมคุณหลาน ขอบคุณล่วงหน้านะครับผม ทั้งพี่สะใภ้และคุณหลานเลยนะครับผม เซ็นทรัลวิลเลจสุวรรณภูมินะฮะ ลด 90% เชิญไปเที่ยวกันได้นะครับผม เซ็นทรัลวิลเลจมาร์เก็ตสุวรรณภูมินะครับ เชิญไปเที่ยวชมกันได้นะฮะ ลดสูงสุด 90% นะครับผม ต่ำสุด 50% สูงสุด 70-90% นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณมีเงินติดแบรนด์ก็ไปของแบรนด์เลย แต่ถ้าคุณไม่มีเงินเยอะจะเอาส่วนลด คุณก็ไปที่มันลดเยอะที่สุดนะครับผม อย่างเช่น 90% เป็นต้นเนี่ยครับผม จะแพงจะถูกก็เอาที่หุ้มหนังเท้าเราได้ก็พอนะฮะ คุ้มกันเศษหิน ดินทราย ตะปู เศษแก้ว เศษขวดให้เราได้ก็พอนะฮะ ใส่แล้วให้มันปลอดภัยครับผม ไม่ใช่ว่าแพงแล้วใส่แล้วจะบินได้นะฮะ แล้วแต่รสนิยมของคน อยู่ที่การประมาณตนของเงินในกระเป๋าตัวเอง และการไม่เพิ่มกิเลสเกินความจำเป็น สวัสดีครับ เงินคนเราไม่เท่ากันนะครับผม บางคนตายใช้เงินยัง คนรวยตายใช้เงินยังไม่ทันหมด คนจนใช้หมดตั้งแต่ยังไม่ทันตาย เลือกเอานะครับว่าใครจะเป็นแบบไหน แต่ถ้าคนจนใช้เงินหมดตั้งแต่ยังไม่ทันตาย คือใช้คุ้มค่าครับผม ทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ครับผม แค่นี้ครับ สวัสดีครับ